พวกเราทุกๆองค์นะที่เป็นพระ เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา มีเวลาน้อยก็มี แล้วก็ บวชประจำก็มี ก็ให้สำเนียกสำนึกไว้อยู่เสมอว่าเราเป็นนักบวชเราเป็นพระ ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในกรอบของหลักธรรมวินัย จากนั้นก็ให้ประพฤติปฏิบัติ เรื่องจิตภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ พวกเราควรจะศึกษาอย่างยิ่ง อย่างอื่นเราก็ศึกษามาพอสมควรแล้ว แต่เรื่องจิตภาวนาเนี่ย เป็นหัวใจของ พระเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เป็นพระประสงค์ของพระพุทธเจ้า อย่างยิ่งยวดเรื่องภาวนาเนี่ย แต่เรื่องอย่างอื่น มันก็เป็นกฎเป็นระเบียบเพื่อจะตะล่อมเข้ามาสู่จุดนี้ ให้เรื่องศีลอย่างที่กล่าวมา ก็เป็นเครื่องที่ตีกรอบ ทำรั้วไม่ให้จิตออกไปนอกลู่นอกทาง ศีลไม่ว่าศีลห้า ไม่ว่าศีลแปดไม่ว่าศีลสิบ ไม่ว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด สรุปแล้วก็คือ ให้ใจ ของพุทธบริษัทสีที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง ให้อยู่ในกรอบ ของศีล เพื่อจะได้เดินไปสู่มรรคสู่ผลนิพพานได้ง่ายขึ้น แต่ว่าเราผิดศีลออกนอกลู่นอกทางสเปะสปาไปเรื่อยการเดินทางก็ล่าช้า เพราะนั้นศีลที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นี่ก็คือ ตีกรอบสองข้างเอาไว้ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อของพระ ของญาติโยมก็คือศีลแปด ศีลห้านะ ถ้าพวกเราอยู่ในกรอบของศีลห้าเนี่ยก็พิจารณาดูก็แล้วกัน หลวงพ่อว่า เป็นบุคคลที่น่านับถือน่าเลื่อมใส ไม่น้อย สำหรับผู้มี ศีลห้า ถ้ามีศีลแปดเข้าไปอีกก็ ยิ่งดียิ่งน่าเคารพกราบไหว้ เห็นไหมแม่ขาวแม่ชีเขามีศีลแปด เขายังกราบกันลงกราบกันได้ สรุปแล้วก็คือท่านสำรวมกายของท่าน คนทั้งหลายก็กราบลงได้เพราะว่าท่านเป็นผู้ทรงศีล ถ้าเป็นพระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ผู้ที่มาพบมาเห็นเขาทำอย่างเราไม่ได้ จะรักษาอย่างเราไม่ได้ เราเป็นผู้มีศีลเขาจึงกราบเราลง ไม่ใช่กราบ ผ้าเหลืองศีรษะโล้นเฉยๆนะเขากราบผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบเป็นผู้มีศีลเขาจึงกราบ เพราะนั้นเราต้องตรวจตราตนเองอยู่เสมอว่าเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ มากน้อยอย่างไงแค่ไหนหรือไม่ฮะต้องตรวจอยู่เสมอ เพราะนั้น เมื่อเราเป็นผู้มีศีลแล้วเราก็จะเป็นผู้ กล้าหาญ ล่าเริง เพราะนั้นศีลเป็นเครื่องคุ้มครองกายวาจาของเรา จากนั้นก็เรื่องสมาธิ ทำพยายามทำจิตให้สงบทำจิตให้เป็นหนึ่ง อย่างที่ผมพูด ครั้งที่แล้ว ให้ภาวนากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อันนี้ก็คือกรรมฐานของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น ที่ท่านอบรมแนะนำสั่งสอนศิษยานุศิษย์ของท่าน จากนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็น ลูกศิษย์ ขององค์หลวงปู่ ก็นำมาแนะนำสั่งสอนพวกเราที่เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลน ต่อไป ตามไม่จริงพระพุทธเจ้าที่ท่าน ปฏิบัติธรรมภาวนา ของพระองค์จีโคลนต้นโพ เมื่อสองพันกว่าปีพระพุทธองค์ก็เพียงแต่กำหนดลมหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก ท่านก็ไม่ได้กล่าวว่าพุทโธ มีแต่รู้ว่าลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจออกสั้นออกยาวให้มีสติในลมหายใจนะ พอต่อมาหลวงปู่มั่นของเราประยุกต์มาใช้เวลาหายใจเข้าบริกรรมว่าพุท เวลาหายใจออกบริกรรมว่าโธ เรียกว่าพุทโธพุทโธ ทำใจให้อยู่ในปัจจุบันไม่ให้คิดถึงอดีตที่ผ่านมาไม่ต้องคิดจะไปคิดถึงอนาคตที่ยังไม่ถึง ให้ใจของเราอยู่ในปัจจุบันปัจจุบันนจิต ปัจจุบันนธรรมจิตใจที่อยู่ในปัจจุบันจิตใจที่มีคุณค่า จิตใจที่คิดถึงอดีต วิตกกังวลในอดีต จิตใจที่คิดถึงอนาคตวิตกกังวลไปในอนาคต เป็นจิตที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์ เพราะนั้น ให้พวกเราท่านทั้งหลายนะให้ภาวนา บริกรรมพุทโธพุทโธอยู่ในจิตในใจนั่นนะ จากนั้นเมื่อจิตสงบแล้วก็นำมาพิจารณา ทางด้านปัญญา พิจารณาอะไร พระพุทธเจ้าให้พิจารณา อันดับแรกก็คือกรรมฐานห้านั่นแหละเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ที่อุปชาให้แก่ พวกพระพวกเนน พระอุปชาสอน กรรมฐานห้า เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานะขาโลมาเกสา อันนี้คือกรรมฐานห้าสำหรับสอนพระ สอนเนนก่อนที่จะบวช เกสาคือผม โลมาคือขนนขาคือเล็บทันตาคือฟันตะโจคือหนัง อันนี้คือกรรมฐาน ให้พิจารณา พิจารณายังไงจึงเป็นพระกรรมฐานพิจารณายังไงจึงไม่ใช่พระกรรมฐาน ให้พิจารณาให้เห็นว่าเป็นของไม่สวยงามเป็นของอสุภะ ผมมันเป็นยังไงอยู่ในสันฐานยังไงเวลาหลุดออกมาแล้วเป็นยังไง ขนของเราเป็นยังไงเล็บของเรา ที่ไม่รักษาไม่ดูแลเป็นยังไง ทันตาฟันถ้าเราไม่ขัดไม่สีไม่ทำความสะอาดเป็นยังไงสกปรก ไหม ตาโจหนังร่างกายของเรา หุ้มห่ออยู่ด้วย หนังเนี่ยถ้าว่าเราไม่อาบน้ำไม่ชำระกาย แล้วเป็นยังไง ฮะ มันมีกลิ่นอย่างไรเนี่ย อันนี้พระพุทธเจ้าให้ พิจารณาให้ดูให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ย อันนั้นเป็นกรรมฐานเบื้องต้น เมื่อบวชเข้ามาแล้วไม่ไม่มีเวลามาก พระอุปัชฌาย์ไม่มีเวลามาก สอนเป็นเบื้องต้นให้เข้าใจเออกรรมฐานห้าพิจารณาอย่างนี้ไปก่อนนะ คล้ายๆว่า เออเอาลูกกระสุนให้สองสามนัดเพื่อยิง สู้กับศัตรูที่เป็นกิเลสว่างั้นเถอะ ถ้าไม่พิจารณากรรมฐานห้าเนี่ย กิเลสกามราคะโทสะเนี่ยมันจะเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา เพราะฉะนั้นพระอุปัชฌาย์จึงเอา ลูกกระสุนไว้ให้ห้านัดนะเพื่อยิงกิเลสว่างั้นเถอะ จากนั้นท่านก็ให้พิจารณาสอนวิธีการยิงให้ด้วยยิงแบบไหน จึงจะถูกต้องยิงแบบไหน ที่มันจะผิดเป้าหมายยิงไงจึงจะถูกเป้าหมาย ที่พระพุทธเจ้าที่ท่าน มีจุดประสงค์อะไรถึงท่านจึงให้กรรมฐานห้าอย่างนี้ อุปัชฌาย์ก็สอน สอนอธิบายแบบรวบรัด ว่ากรรมฐานห้า จากนั้นก็ท่านสอนให้ลึกเข้าไปอีกทีนี้ต่อมาทีนี้เมื่อเราบวชเข้ามาแล้วเราก็ควรศึกษาให้ละเอียดเข้าไปอีกทีนี้ เกสาผมโลมาขนนขาเล็บทันตาฟันตะโจหนัง มังสังเนื้อนะ อุปัชฌาย์ยังไม่ได้สอนนะเนื้อนะ คือร่างกายของเรามีเนื้อ เป็นมัดอยู่ตามแข้งตามขา ตามอวัยวะต่างๆมีเนื้อ เหมือนกับเนื้อหมูนะเนื้อวัวเนื้อควายเนี่ย เราก็มีเนื้อเหมือนกัน มังสังเนื้อเอ็น กระดูก เยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับผังผืดไตปอดไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่าดีเสลดหนอง จนถึง อุจจาระปัสสาวะ ให้เห็นตามความเป็นจริงร่างกายของเราเป็นอย่างนั้นจริงไหม พอพิจารณาดูแล้วให้ถามซักไซ้ไล่เลียงดูว่าร่างกายของเราเป็นอย่างนั้นจริงไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนแพทย์ ที่เราพวกเราเข้ามาบวชในขณะนี้ เราเห็นไว้แล้ว เราเห็นแล้วรู้แล้วไม่ต้องบอกก็รู้แล้วว่าเป็นยังไง แต่ตามไม่จริงการรู้ของนักเรียนแพทย์หรือว่าหมอเนี่ย รู้ด้วยสัญญารู้ด้วยสังขาร แต่ว่าในหลักของพุทธศาสนานี่ให้รู้ด้วยปัญญา ให้รู้ด้วยปัญญายังไงให้รู้เห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นเนื้อหนังเอ็นกระดูก อีกสักวันหนึ่งจะต้องแตกสลายในที่สุด ของเราก็ตายเหมือนกันคนอื่นก็ตาย แต่ พวกเราเรียนรู้ธรรมดาเนี่ยบอกว่า เพียงแต่ว่าตาย แต่พอมาเจอตัวเองเข้านะความตายมาเจอตัวเองเข้า จึงสะดุ้งทีนี้ เเราไม่น่าจะตาย เรารักษาสุขภาพดีถึงขนาดนี้ ไม่น่าจะตายแต่ตามไม่จริงไม่ได้เลือกใครๆทั้งหมด ถ้าถึงคราวแล้วไม่ว่าหมอหนุ่มหมอน้อยหมอเฒ่าหมอแก่ แต่ผลที่สุดก็คือทุกคนก็ต้องตาย ไม่ว่าหมอไม่ว่าสามัญชนทั่วไป บางคนสามัญชนทั่วไปอายุแก่กว่าหมอก็ตั้งเยอะแยะไป บางทีหมออายุตั้งที่รักษาสุขภาพรู้จักวิธีการรักษาสุขภาพ ตายไปก็มากต่อมากเหมือนกันสรุปแล้วก็คือตายด้วยกันทั้งทุกคนไม่มีใครที่จะอยู่ นานเท่านาน สรุปแล้วก็คืออายุไข ไปของใครของเรา อันนี้คือพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้ให้พิจารณา ว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยเป็นยังไง มีอาการสามสิบสอง อยู่ในร่างกายของเรา แล้วจากนั้นก็มีกระดูกเป็นโครงสร้าง ถ้าไม่มีกระดูกเป็นโครงสร้าง ร่างกายนี้ก็ มันก็มีแต่หนังมีแต่เนื้อ มันก็จะไปเดินได้ยังไงอันนี้เพราะมีโครงสร้าง เหมือนกับโครงเหล็กอยู่ข้างในน่ะ อันนี้ก็คือการพิจารณาร่างกาย ร่างกายของเราเนี่ย แต่สมัยก่อนก็เป็นเด็ก ต่อมาอาศัยการ ได้อยู่ได้กิน อาหารการบริโภค ดูแลสุขภาพก็ใหญ่ขึ้นมาตามลำดับลำดับ แต่มาถึงจุดหนึ่งร่างกายก็อยู่อยู่ในสภาพคงที่ จากนั้นพออายุแก่ขึ้นมาก็แก่ง่อมลงไป ตัวเล็กลงไปย่นลงไป แต่ถึงยังไงก็ตามร่างกายถึงจะเลี้ยงบำรุงบำเลออ้วนหมีพีมันอาหารดิบดีขนาดไหนถูกสุขลักษณะขนาดไหน ดูแลถูกต้องขนาดไหน ให้หยุกให้ยา บำรุงบำเรอถูกทุกกระเบียดนิ้ว ไม่มีที่ตำหนิได้ แต่ร่างกายนี่ก็ยังเป็นคนอื่นอยู่เสมอ ถึงคราวแก่มันก็แก่แก่ไปเรื่อยๆเจ็บเวลาจะเจ็บก็เจ็บเวลาจะตายก็ต้องตาย ไม่มีใครที่จะห้ามได้ต้านทานได้ มันไหลไปสู่จุดอนิจจังทุกขังอนัตตานะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ให้ประมาท ในการเป็นอยู่ของตนเอง ร่างกายนี้ มันไม่ใช่ ของกิรังถาวรนะ อีกสักวันหนึ่งจะต้องแตกสลาย ตาย แต่พระพุทธเจ้าสนใจกับในร่างกายนั้นมีอะไร พวกเราทั้งหลายเห็นแต่ร่างกายแต่พระพุทธเจ้าที่ท่านให้ความสนใจนั่นก็คือ ใจ ในร่างกายนั้น มีนามธรรม ที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อเรียกว่านามธรรม จะไปชำแหละจะไปตัดไป อะไรออกจากร่างกายก็ยังมองไม่เห็น ส่วนนามธรรมตัวนั้นตัวผู้รู้ตัวนั้น แต่ว่าตามไม่จริง ในหลักของวิทยาศาสตร์การแพทย์ หรือว่า นักคิดทั้งหลายหรือว่าวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเขาก็ว่า สมอง เป็นต้นคิด ของเรื่องต่างๆแต่ในหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านว่า ไม่ใช่ สมองเป็นเครื่องมือของใจ ใจนั้นคือตัวผู้รู้คือตัวนามธรรมมองไม่เห็น แต่เข้ามา เป็นใหญ่ในร่างกาย สมอง เป็นเครื่องใช้ของใจ ใจมาใช้สมอง สมองเหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ใจนั้นมากดใช้คอมพิวเตอร์ สั่งการ สั่งงาน ออกไป แต่พอร่างกายแตกสลายตายไป ใจดวงนั้นก็หยุดใช้ เพราะคอมพิวเตอร์มันเสีย บางที คนยังไม่ตาย แต่ได้รับการกระทบกระเทือน แปลว่าคอมพิวเตอร์มันมันรวนแล้วมันเสียละ แต่ใจของเราก็ยังยังอยู่ในร่างกายนั้นอยู่ แต่ใช้ไม่ได้ แต่อีกสักวันหนึ่งพอร่างกายแตกสลายจิตใจนั้นก็ออกจากร่างไป ไปปฏิสนธิ ไปปฏิสนธิใหม่ ไปเกิดใหม่ นับหนึ่งใหม่ จากนั้นก็ใหญ่ขึ้นมาอีก มันวกวนเวียนอยู่อย่างนี้ใจดวงนี้ ว่าใจดวงนี้คือนามธรรมดวงนี้เป็นนักท่องเที่ยว เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารไม่มีที่สิ้นสุด เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านพระพุทธองค์สนใจเรื่องนามธรรมตัวนี้นะมากกว่ารูปธรรมในหลักของพุทธศาสนา เรื่องรูปธรรมคือการเป็นอยู่การอยู่ร่วมกัน แต่เรื่องนามธรรมนี่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอภิธรรม ปรมัตถธรรมอภิธรรม นี่แหละ คือสอนเรื่องของวิถีของจิตทั้งนั้นอยู่นั่น จิตกี่ดวงจิตกี่ดวง แต่จะไม่จริง ไปวัดรอยของจิต จิตมันไปแล้วก็ไปวัดนะ จิตคิดเรื่องนี้จิตคิดเรื่องนั้นเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ นับไปไม่มีที่สิ้นสุดแต่ละวันเราคิดไม่รู้ว่ากี่ดวงออกไป ไม่รู้ว่ากี่เรื่องออกไป แต่ตามไม่จริงก็คือจิตมีดวงเดียวเท่านั้นแหละ แต่วิธีการคิดวิธีการกระทำของจิตแนวความคิดวิถีของจิตเดินน่ะ มีมากเพราะนั้นเราจะรู้ได้ด้วยอย่างไรวิธีจับให้อยู่จิตให้อยู่เป็นหนึ่งได้ นี่แหละเรื่องสมาธิเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่งทีนี้ เราจะเอาอะไร จะทำให้จิตสงบเป็นหนึ่งได้สมาธิทีนี้ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ให้มันปุงฟุ้งไปทางอื่นให้มันจิตมีพลัง ให้จิตมีกำลัง ให้จิตเป็นหนึ่ง เมื่อจิตรวมเป็นหนึ่งแล้วทีนี้พิจารณาก็เห็นอะไรได้ชัด อย่างพิจารณากรรมฐานห้าก็เห็นได้ชัดเพราะจิตไม่ปุงฟุ้งไปทางอื่น พิจารณาอาการสามสิบสองในร่างกายผมหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับเนี่ยกำหนดดูอะไรเห็นได้ชัด หรือจะพิจารณากระดูกตัวเอง ในร่างกายมีกี่ท่อนมีกี่ อย่างก็เห็นได้ชัด เมื่อพิจารณาร่างกายเห็นได้ชัด แล้วเห็นจุดไหนชัดแล้ว จากนั้นก็กำหนดดูจุดนั้นจุดเดียว ไม่ต้องขยับไปที่อื่นนะ ดูจุดนั้นจุดเดียวอย่างพวกเราเห็นหัวใจอย่างนี้ อืมเห็นหัวใจชัดในความรู้สึกมันบูบวาบบูบวาบ เออ มันเป็นเหมือน เครื่องสูบฉีดของโรงงานนะอยู่ในหัวใจมันเต้นอยู่ตลอดมันสูบฉีดอยู่ตลอด เราก็สติจับอยู่ตรงนั้นอ่ะ ดูที่หัวใจไม่ต้องคิดไปทางอื่นดูหัวใจตัวเอง เออจากนั้นก็จิตก็เข้าสู่ความสงบได้อันนี้แปลว่า หลวงตาท่านบอกว่าปัญญาอบรมสมาธิคือใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน เออคล้ายๆว่า เมื่อพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงแล้วไม่รู้จะพิจารณาอะไร ก็นำมาจับจุดใดจุดหนึ่งของร่างกาย จากนั้นจิตก็เข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งนะ เมื่อความเป็นหนึ่งแล้วก็ กำหนดร่างกายจากนั้นก็ดูใจของตัวเองนะท่านนี่ ดูใจตัวผู้รู้นะผู้รู้มันคิดเรื่องอะไร ทำไมมันคิด ถ้ามีสติดีแล้วจะเห็นจิตจะเห็นใจตัวเองนะท่านเห็นจิตตัวเอง ใจของเราคิดเรื่องอะไร มันปรุงฟุ้งไปทางไหน มันมีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์มีประโยชน์มากน้อยยังไงแค่ไหน สมควรจะคิดไหม เมื่อมีสติดีแล้วนะ มันจับได้กระทั่งตัวความคิดคิดเรื่องอะไร แต่ถ้าว่าเราสติของเราไม่ดี เราพิจารณากายกับทะเลถลาย กำหนดจับลง พอจับหน่อยเดียวก็หลุดลมไปอีก ไปคิดเรื่องอื่นคิดเรื่องไหนก็ไม่รู้เพราะว่าสติของเราไม่เข้มแข็ง แต่ถ้าเมื่อเราสติเราดีเข้มแข็งนะ กำหนดอะไรจับตัวไหนติดอยู่กับตรงนั้น เมื่อพิจารณากายแล้วก็พิจารณาถึงตัวจิตตัวนามธรรมตัวผู้รู้เท่านี้ นั่นแหละจุดนี้จำเป็นสำคัญอย่างยิ่งสำหรับนักปฏิบัติ ของพวกเรา ให้ดูใจ ใจมันคิดเรื่องอะไรปรุงแต่งเรื่องอะไร ไปทางกิเลสราคะหรือไปกิเลสโทสะ แต่ไม่ต้องพูดถึงกิเลสโมหะเพราะโมหะเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว มันจะไปออกมาทางโทสะหรือเป็นราคะ ออกมาในจิตในใจของเรา ถ้าเรามีสติดีเราก็ทันนะทันเหตุการณ์ ที่จิตใจมันจะปรุงฟุ้งไปทางไหน เนี่ยเพราะนั้นท่านจึงให้ ภาวนาจิตภาวนาเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่งสำหรับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าเรื่องจิตภาวนาเนี่ย ถ้าดูภาวนาดูใจแค่อย่างเดียวเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ ดูรู้ไปหมด ถ้าไม่ทันใจตัวเองแล้วนั่นนะ เรื่องต่างๆในโลกนี้มันยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมดนะ อย่างนั้นก็ดีอย่างนี้ก็ไม่ดีอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ สรุปแล้วก็คือ ใจของเราไปเหยียบรอยไปหมดว่างั้นแต่ไปก่อเรื่องก่อราวไว้หมด ไปคิดปรุงฟุ้งซ่านไปหมด ไปตกแต่ง โลกทั้งโลกอย่าให้มันเป็นอย่างตัวเองทั้งหมด มันก็เลยยุ่งทั้งหมดเลยท่าน ถ้าดูตัวเองแล้ว มันกระยับออกไปเราก็รู้ มันไปทางไหน มันปรุงมันฟุ้งออกไปทางไหน มันเศร้าหมองหรือมันผ่องใสอย่างไร เราจะรู้ได้ ถ้าพอใจ มันก็เป็นลักษณะหนึ่งไม่พอใจมันก็ลักษณะอย่างหนึ่ง มันออกไปจากในใจทั้งนั้นกระดิกออกไปสติเราจับ ตัวนี้ได้ทันนั่นน่ะ สรุปแล้วก็คือตัวนี้แหละ จะต้อง พิจารณา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเหมือนกันตัวนี้เป็นอนัตตา เรียกว่าธรรมะอนัตตา ทุ่มลงตรงนั้น จุดที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำทั้งสองเงื่อนทั้งเศร้าหมองก็ดีทั้งผ่องใสก็ดี ทั้งดำก็ดีทั้งขาวก็ดีทั้งมืดก็ดีสว่างก็ดีบุญก็ดีบาปก็ดี มันไม่ใช่ของเราทั้งนั้นแหละ ไม่ยุกไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอันนั้นคือทำขั้นสูงสุด ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าที่ท่าน สั่งสอนเอาไว้ แต่พวกเราถึงจะไม่ถึงจุดนั้นก็ให้ฟังเอาไว้นะเป็นแนวทางเอาไว้ เพื่อจะได้อีกสักวันหนึ่งพวกเราจะได้นำมาคิดนำมาพิจารณา หรือว่านำมาพิคิดพิจารณาเลยก็ได้ ไม่ผิดที่ตรงไหนว่างั้นแต่การภาวนาก็ให้ดูกายก็ดูใจเท่านั้นนะ ถ้ามันไปหลงที่อื่นกับใจของเราไปหลง ไปดูสิดูใจสิ เพราะนั้นให้ดูใจของตนเองจะไม่หลงถ้าไม่หลงใจตัวเองนะจะไม่หลงอะไรทั้งหมดนะ ในวันนี้ก็ได้พูดธรรมะพอเป็นแนวทางแต่คิดว่า <laughs> ยืดยาวพอสมควรเอาจากนี้ไปนั่งสมาธินะที่นี่นะ